สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า CBR 500R นะครับ ติดกับท่อLeovince นะครับ Corsa GP นะครับผม ตัวนี้เป็นคอท่อฟูลนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของ Leovince นะครับ อันนี้ซื้อแยกมาต่างหาก ส่วนตัวท่อนี้เป็นของ Leovince แท้นะครับผม เป็นรุ่น Corsa GP นะครับ เป็นของคลาส500 นะครับ ตรงรุ่นเลย CBR 500R นะครับผม นี่ผมลองเปลี่ยนมาลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยครับ นี่คือเสียงเดินเบานะครับผม เสียงสตาร์ทเฉยๆนะครับ นี่ครับ กระบอกก็ค่อนข้างยาวนะครับผม เดี๋ยวลองบิดดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรอบ 4,000 รอบนะครับผม เสียงจะประมาณนี้นะ ไม่น่าจะเกิน 95 เดซิเบล หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองขับดูครับผม เน้นใช้รอบสูงๆค่อยเปลี่ยนเกียร์นะครับผมว่าเสียงมันจะเพราะกว่า แต่ถ้า รอบไม่สูงแล้ว มันจะเสียงแป่นๆเสียงมันแป่นๆอย่างเงี้ยมันดูไม่เพราะครับ แนะนำเลยใช้รอบสูงๆแล้วค่อยเปลี่ยนท่อ ระเบิดได้ด้วยนะครับผมเสียงท่อระเบิดก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปลอง0-100กับท่อตัวนี้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง0-100นะครับ